ถ้าโยมคิดว่าโยมทำบุญเพื่อไปเป็นเทวดาแล้วต้องมาประจำตัวใครเนี่ยคนนี้จะไปเข้าห้องน้ำจะไปนอนจะไปธุระเดินช้อปปิ้งอะไรโยมต้องเฝ้าไอ้คนนี้ตลอดเนี่ย ตายไหมล่ะใช่ไหมอ่ามันไม่ใช่หน้าที่ของโยมอ่ะ นะ เขาอยู่ในสวนนันทวันแวดล้อมอยู่ในนางอัปสรห้าร้อย นะเขามีความสุขอยู่ดีกว่ามาอยู่ในที่อะไรก็ไม่รู้ เพราะเจตนาเป็นกรรม โยมเดินไปเดินไปเนี่ยมดตายแมลงตาย ถามว่า เป็นกรรมไหม เจตนามีไหมล่ะโยมคิดไหมล่ะว่าโยมกำลังเดินฆ่ามด ไม่ได้คิดใช่ไหมกำลังเดินกลับบ้านน่ะ นะ พระองค์บอกเรากล่าวซึ่งเจตนาว่าเป็นกรรมจริงไหม มีวิญญาณไปปฏิทิตังไปตั้งอยู่ในความคิดไหมว่าฉันจะฆ่ามดฆ่าปลวกฆ่าแมลงไม่มีเลย เรามีแต่คิดถึงบ้านอยากจะเดินกลับบ้านเดินไปที่ทำงาน เป็นกรรมไหมไม่เป็นเพราะพระเจ้าบอกเรากล่าวซึ่งเจตนาว่าเป็นกรรม